วันนี้นะคะหมอป๊อปจะคุยถึงเรื่องของผื่นที่เกิดขึ้นนะคะ ที่พบได้ในเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะหมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะหมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ วันนี้นะคะหมอป๊อปจะคุยถึงเรื่องของผื่นที่เกิดขึ้นนะคะ ที่พบได้ในเด็กๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตเห็นว่าผิวหนังของลูกที่บอบบางนะคะ บางครั้งเป็นผื่นง่ายนะคะ ผื่นมีหลายลักษณะนะคะ บางทีก็เป็นปื้นแดงๆ บางทีเป็นเม็ดๆ บางทีเป็นพองๆ คล้ายๆลมพิษนะคะ บางทีก็เป็นหัวหนอง บางทีเป็นขุยๆ ขาวๆ เป็นสะเก็ดนะคะ มีหลากหลายทีเดียวนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นผื่นอะไรนะคะ หลักๆเนี่ยเกิดจากสองสาเหตุนะคะ อันที่หนึ่งในเรื่องของการแพ้นะคะ เพราะว่าผิวเด็กๆเนี่ยเขาบอบบางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพ้อาหารนะคะ แพ้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ใช้กับลูกนะคะ ผงซักฟอกสบู่ต่างๆนะคะ หรือว่าแป้งโลชั่นต่างๆ อันนี้ก็ทำให้เกิดการระคายเคืองการแพ้ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของแพ้สิ่งแวดล้อม เช่นแพ้ฝุ่นละอองนะคะ ขนหมาขนแมวต่างๆนะคะ อันนี้ก็ต้องดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่งั้นลูกก็จะเป็นผดผื่นได้ง่ายนะคะ อันที่สองก็คือเรื่องของการติดเชื้อการอักเสบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชื้อโรคนะคะ หลายๆครั้งเนี่ยลูกมีไข้แล้วก็มีผื่นเกิดขึ้น หรือบางคนหายไข้แล้วก็มีผื่นเกิดขึ้น อันนี้เรียกสาไข้นะคะ ก็เป็นไข้ออกผื่นจากการที่เชื้อโรคกระตุ้นหลักๆก็จะเป็นจากเชื้อไวรัสนะคะ หรือโรคบางอย่างนะคะ เช่น หัด อิสุกอิสัยต่างๆ ก็จะทำให้เกิดการที่มีไข้แล้วก็มีผื่นได้ทีนี้วิธีการดูแลนะคะ ผื่นบางอย่างจะหายไปได้เองนะคะ เมื่อเราจัดสิ่งแวดล้อมหรือหลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นที่ทำให้ลูกแพ้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะยุบไปได้เองภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะ หรือคุณแม่อาจจะใช้ยาทาสเตียรอยด์อ่อนๆนะคะ ที่ใช้สำหรับเด็กเล็กนะคะ สามารถทาได้นะคะแต่ถ้าเกิดผื่นนั้นนะคะ เป็นนานอยู่เกินหนึ่งสัปดาห์ อันนี้ก็แนะนำว่าต้องพาไปตรวจนะคะ พบแพทย์ นอกจากนี้นะคะ มีผื่นบางอย่างที่คุณพ่อคุณแม่ต้องระวังนะคะ เช่นถ้าเกิดลูกมีผื่นลมพิษ ร่วมกับมีอาการอื่นๆ หน้าบวม ตาบวม ปากบวมนะคะ มีอาการทางระบบอื่นๆ เช่นอาเจียน ซึมนะคะ หรือหายใจไม่สะดวก หายใจติดขัด หายใจมีเสียงวีด อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการแพ้รุนแรงฉุกเฉินนะคะ จะต้องรีบนำไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะทีนี้วิธีการป้องกันไม่ให้เกิดผื่นนะคะ แน่นอนเราก็พยายามรักษาผิวพรรณของลูกให้แข็งแรงนะคะ โดยการอาบน้ำนะคะ แล้วก็ลงโลชั่นนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวของลูกแข็งแรงขึ้น สบู่ที่ใช้ก็ใช้สบู่อ่อนๆนะคะ สำหรับเด็กทารกนะคะ หรือบางคนแพ้ง่ายกว่านั้นก็อาจจะต้องใช้สบู่ที่อ่อนลงไปอีกนะคะ สำหรับผิวแพ้ง่าย หลีกเลี่ยงสิ่งระคายเคืองสิ่งกระตุ้นต่างๆนะคะ มดแมลงยุงกัดต่างๆ หรือว่าจัดสิ่งแวดล้อมพยายามทำความสะอาดบ้านนะคะ ไม่ให้มีฝุ่นละอองขนหมาขนแมวต่างๆที่จะไประคายเคืองลูก และหลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจจะกระตุ้นได้นะคะ เช่นควันบุหรี่ต่างๆนะคะ ขนหมาขนแมวต่างๆนะคะ หรือว่ายุงมดแมลงต่างๆ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะลูกอาจจะแพ้ง่าย และสุดท้ายนะคะ ก็ต้องพยายามสังเกตนะคะ ว่าลูกแพ้อะไรนะคะ จะต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ให้สัมผัสสิ่งที่แพ้ สำหรับวันนี้นะคะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ